ครับสำหรับบทเพลงต่อไปครับเป็นเพลงของคุณเสรีรุ่งสว่างครับ บทเพลงนี้ชื่อบทเพลงว่าร้องเพลงเพื่อแม่ครับ จากถิ่นสุพรรณบ้านนอกเพื่อน มันบอกว่าบางกอกนั้นมีสวรรค์ ฉันจึงอุตส่าห์หอบพาลาสาวสุพรรณ มาถึงกรุงเทพเหมือนกัน นอนปั๊มน้ำมัน กาหอย เสียงโชคชะตาช่วย แม่ แม่ฉันแก่ ซ้ำเป็นหนี้ตั้ง40 ร้อย หางานก็ยาก ลำบากเหมือนหา เพชรพลอย โดนลวงกระเป๋าสำรอยฉันน้ำตาปล่อยน้อยใจตัวเอง จนปัญญา จะหันหา ใคร อาศัยวัดนอนเรื่อยไป ฉันต้องร้องไห้เพราะใจวังเวง ชะตาเวียนวน ได้เดินบนถนนนักเพลง ขับกล่อม บรรเลง เลิกควางเคว้งเสียที โปรดช่วยฟังเพลงคนยาก ไม่รักมากก็อย่าเกลียดเสียดสี หาเงินช่วยแม่ ใช้หนี้ใช้สินที่มี นักร้องที่ชื่อเสรีมาเล่นดนตรี แทนค่าน้ำนม